เบสรักวนีเล่านาทีตงตงขนของออกจากบ้านพ่อสมรักถึงขั้นพูดแบบนี้ นักแสดงและยูทูบเบอร์สาวมากความสามารถอย่างเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวคนสวยของสมรักคำสิงห์หลังประกาศเลิกกับหนุ่มตงตงกฤษกรหรือตงตงเดอะสตาร์ก็กลับมาโสดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมขึ้นแท่นสาวแซ่บสุดฮอตเพราะเจ้าตัวได้เปลี่ยนลุคจากสาวหมวยมาเป็นสาวแซ่บ ลงภาพนุ่งบิกินี่โชว์เซ็กซี่รัวๆล่าสุดเบสได้มาเปิดใจในรายการ Woody Talk ของพิธีกรมากความสามารถอย่างวูดดี้วุฒิธร มิลินทจินดาซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการได้พูดคุยถึงเรื่องราวความรักแบบหมดเปลือก พร้อมเล่าเปิดใจนาทีตรงๆขนของออกจากบ้านโดยระบุว่า ก่อนหน้านี้การมีแฟนต้องขอพ่อแม่ไหมเบสขอนะคะก่อนหน้าพี่เขาตรงๆก็มีแฟนตอนเรียน ก็เลยขอเพราะเรียนอยู่มัธยมก็ไม่กล้าขนาดนั้นก็ไปขอมีแฟน แฟนคนแรกคือฮึบมากกว่าจะทำสมาธิไปขอเขาได้คิดแล้วคิดอีกปรึกษาเพื่อนอีกกว่าจะไปบอกว่าคนนี้แฟนเรา สิ่งที่กลัวคือกลัวเขาไม่ให้คบแล้วเราแบบรักเอ่ยหัวเราะเรามองว่าพ่อแม่ต้องด่าแน่ๆ ต้องให้เลิกกันแน่ๆไม่น่าให้คบคิดไปเป็นตุเป็นตะแต่เราเองก็ไม่อยากโกหกพ่อแม่ไม่อยากแอบ ก็หาจังหวะไปบอกเขาพ่อบอกว่าก็โอเคนะที่ชวนแล้วกล้ามาเจอแต่ก็ให้ดูยาวๆ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ห้ามคนล่าสุดก็บอกค่ะ คนล่าสุดครอบครัวรักเหมือนลูกตอนตัดสินใจที่จะเลิกครอบครัวว่ายังไง เบสครอบครัวเขาไม่ได้โกรธหรือไม่ว่าอะไรนะคะเขาก็ยังมองพี่เขาเป็นลูกอีกคนหนึ่ง ตอนที่พี่เขาขนของออกไปพ่อหนูก็อยู่พ่อนั่งอยู่ข้างล่างพี่เขาก็ขนของข้างบนข้างล่าง พ่อหนูก็บอกว่าไปแล้วพักที่ไหนเอาของไปไว้ที่ไหนบ้านเสร็จตอนไหนพ่อหนูก็ถามนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นข่าวจะออกไปแล้วว่าพ่อหนูให้สัมภาษณ์ว่าอะไรแต่ลับหลังเขาก็คุยกันนะ พ่อหนูก็ถามว่าอยู่ยังไงอยู่กับใครถามไถ่ปกติซึ่งอันนี้คือหลังบ้านไม่ได้ทะเลาะหรือโกรธกัน ซึ่งณตอนนั้นพี่เขาก็รู้ว่าข่าวออกไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้โกรธพ่อที่ไปพูด เขาก็ยังมีความสัมพันธ์เป็นพ่อลูกกันค่ะทุกวันนี้ยังคุยกันไหมเบสหนูไม่คุยค่ะจบกันแบบไม่เคลียร์ หนูเคลียร์นะคะหนูไม่ได้เป็นคนที่เลิกแล้วไม่พูดเหตุผลในขณะนั้นเราพูดมาตลอดจนวินาทีสุดท้ายก็พูด พูดหมดเลยว่าเรารู้สึกอะไรบ้างแล้วราก็รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้เวลาคบกับใครก็เต็มที่มาก บทเรียนที่ได้จากการมีแฟนเบสหนูว่าบทเรียนมันไม่ใช่แค่กับคนนั้นแต่กับคนใหม่เรารู้สึกว่าเราต้องศึกษาใหม่ เราไม่ได้ไปเอาสิ่งที่ได้จากคนเก่ามาคิดว่าเดี๋ยวคนใหม่เขาทำแบบนั้นๆไม่ค่ะ หนูได้แค่เรียนรู้ผู้ชายคนนี้แฟนเก่าว่าเราเขามีความคิดแบบนี้ในโลกนี้มีผู้ชายแบบนี้ด้วย มีความคิดแบบนี้ด้วยเราได้เรียนรู้ตรงนั้นแต่ว่าคนใหม่เราไม่ได้ปิดกั้นก็เริ่มต้นใหม่ เรียนรู้ใหม่ศึกษากันใหม่ไม่ได้กลัวเลยหรือไม่ได้เอาประเด็นคนเก่าเทียบกับคนใหม่ มันก็เลยไม่ได้เป็นการเรียนรู้อะไรเราพร้อมที่จะเปิดใจให้คนใหม่แล้วค่อยเรียนรู้เขาไป ต่อให้คนใหม่เจ้าชู้ก็ไม่ได้แบบว่าไปเทียบกับคนเก่า ก็รู้สึกว่าถ้าเจอเหตุการณ์นอกใจหรือว่าอะไรก็คงเสียใจอีกครั้งแค่นั้นเองแต่ก็คือคนใหม่ เราไม่ได้เปรียบเทียบกันมีสัญญาณไหมว่าคนใหม่จะมาแล้วหรือยังเบสยังค่ะไม่มีเลยค่ะเงียบมากเลยจริงๆไม่ได้เงียบหรอกค่ะแค่หนูไม่ได้ตื่นเต้นแล้ว ด้วยความที่เราได้เรียนรู้แล้วว่าการที่เรามีแฟนแล้วเปิดตัวยิ่งใหญ่เราตื่นเต้นกับมันเยอะ มันก็เป็นดาบสังคมเหมือนกันเราก็โดนด่าเยอะเหมือนกัน ครั้งนี้เราเลยค่อยๆอย่าไปตื่นเต้นเยอะเกินค่อยๆตั้งสติ